มีชายคนหนึ่งชื่ออุปติสสะ ฉลาดหลักแหลมไปหาอาจารย์มากมาย แต่ไม่เคยพบคำตอบที่แท้จริง จนวันหนึ่งเขาได้พบกับพระอัสสชิ ภิกษุหนุ่มที่เดินบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ ท่านอาจารย์ขอให้ท่านเมตตาสอนธรรมแก่ข้าด้วยเถิด พระอัสสชิยิ้มเบาๆ ข้าเพิ่งบวชใหม่ อาวุโส จึงรู้น้อย แต่ถ้าอาวุโสต้องการ ข้าจะเล่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ให้ฟัง แล้วท่านก็กล่าวประโยคที่เปลี่ยนชีวิตอุปติสสะไปตลอดกาล เยธัมมาเหตุปปภวา เตสังเหตุง ตถาคโต อาหะ เตสัญจะโย นิโรโธ เอวังวาที มหาสมโน สิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระตถาคตได้แสดงเหตุสิ่งเหล่านั้น และการดับของสิ่งเหล่านั้น พระมหาสมณะได้ตรัสไว้ดังนี้ เพียงประโยคเดียว อุปติสสะรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างสาดส่องเข้ามาในจิตใจ นี่คือคำตอบที่เขาตามหามาตลอด ไม่ใช่การหลบหนี แต่เป็นการเข้าใจกฎแห่งเหตุและผล บางทีสิ่งที่เราตามหาไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด